โห บ้านหลังโคตรใหญ่เลยค่าเช่าสามพัน โคตรคุ้มเลยว่ะ เฟอร์นิเจอร์ก็สวยเนี่ย ขึ้นไปดูในห้องนอนดีกว่าเว้ย
โอ้ เงียบสงบบ้านโคตรน่าอยู่เลยอะ ค่าเช่าก็ไม่แพงอีก ดีจัง
ร้อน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  โอ้โห ไม่ไหวแล้วเว้ยโอ้โห อืมหอมหอมยั่วมายากในท้อง ไม่ไหวแล้วเว้ย ซัดคำโตๆหน่อย อุ้ย โอ้ โอ้ มาปวดอะไรตอนนี้วะเนี่ย ไม่ไหวแล้วเว้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยกว่าจัดของเสร็จ โคตรหิวเลย เฮ้ย มาม่า ของใครอะ เฮ้ย หรือว่าเป็นของเจ๊นาเจ้าของบ้านทำไว้ให้เรารู้ว่าเราหิว เจ๊นานี่น่ารักจริงๆเลย โคตรน่ากินโคตรหิวเลยอะ อื้อหือ
โอ้ย โอ้ โอ้ โล่ง โอ้
โคตรอิ่ม
เสียงควายที่ไหนวะ ทำไมมันใกล้จัง
ใครนินทาฉันนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ อิ่มจังเลย ไปนอนต่อสักตื่นดีกว่า
โอ้ยเล่นซะหมดไส้หมดพุงแล้วโอ้ย เออแต่ไม่เป็นไรเว้ย เอาของเก่าออกแล้วก็เติมของใหม่ได้พอดีเลย มาม่า มาม่ากู ใครขโมยกินมาม่ากูวะ หมด <laughs> ไม่เหลือเลยแม้แต่น้ำก็ไม่เหลือ <laughs> มาม่ามาม่าห่อสุดท้ายกู <laughs> กูอยู่คนเดียวนี่หว่าใครจะขโมยวะ หรือว่า กูกินอิ่มแล้ว กูไปนั่งขี้วะ เออ น่าจะใช่แหละ <laughs> ช่วงนี้ยิ่งพักผ่อนน้อยสมองเบลอเอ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 อเบลอเบลอ พูดอะไรวะเนี่ย ใช่ปะวะ กินเนี่ยวะ
เสียงใครอะ
ดูหน้าดิ นี่ละครเรื่องนี้โคตรขำเลยพระเอกหน้าตาตลกเนี่ย
เสียงมันอยู่ในบ้าน หรือว่าจะเป็นผี
โอ้ย ขำจนแสบคอ โอ้ย หาน้ำกินดีกว่าวะ ดู มันโคตรตลกเลย เสียงผู้หญิงนี่เหรอวะ
ใครมาเปิดทีวีอะ
ไม่อยู่ผมจูบจริงแล้วดิ ผมคนไม่ใช่ผี หน้าตาดีขนาดนี้เป็นผีได้ยังไง
แล้วคุณเป็นใครอะเข้ามาอยู่ในบ้านฉันได้ยังไง
บ้านคุณ มั่ววะเนี่ยนี่บ้านผมผมเช่าอยู่นี่คุณเมาแล้วเข้าผิดบ้านเปล่า
ฉันไม่ได้เมาฉันเช่าบ้านหลังนี้อยู่จริงๆนี่ฉันมีสัญญาด้วยจะคุณจะดูไหม
เดี๋ยวก่อนนะ ผมก็เช่าบ้านหลังนี้ คุณก็เช่าบ้านหลังนี้ เอ้ย ผมว่ามันมันชักจะ ไม่ชอบมาพากลนะเนี่ย หรือว่า เราสองคนจะโดนหลอก เจ๊นา
เจนาเจนาออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะเจนาเจนาออกมาเดี๋ยวนี้เลย
โอ๊ยอะไรนักหนาเนี่ย เออ มาด้วยกันได้ยังไงอะ
<laughs> ไม่ตลก เจ๊หลอกให้เรามาเช่าบ้านหลังเดียวกันใช่ไหม
ใช่ ทำแบบนี้มันไม่ถูกนะเจ๊นี่มันหลอกลวงกันชัด
เจ๊ขอโทษ คือเจ๊เห็นว่าบ้านมันกว้างอ่ะ ก็แบ่งกันอยู่คนละห้อง บ้านก็ออกจะกว้างขวาง สบายจะตาย
ๆไม่
ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันไม่ได้
ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันไม่ได้
อันแน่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 พูดพร้อมเพรียงกันเชียวนะ ใจตรงกันเป๊ะ เชื่อเจสิ มันอยู่ด้วยกันได้
เจ๊ เจ๊ เจ๊
อะไรวะ
แบบนี้ก็ได้เหรอ
อืม อืม อูมามิ คุณ เออ มามากินข้าวผมดิ
ไม่อะคุณคือฉันไม่หิวฉันแค่มากินน้ำอะ โอ้ย
ท้องร้องแล้วนะ <laughs> ไม่หิว <laughs> มาเถอะนะคุณ มากินกับผมนี่แหละ กับข้าวตั้งเยอะ ผมกินคนเดียวไม่หมดหรอก มาเหอะ ก่อนที่พยาธิในท้องคุณเนี่ย มันจะไม่มีอะไรให้แทะนะ มาเร็ว
งั้นงั้นฉันไปนะ
อืม อืม เอาข้าวเยอะไหม
เอาไม่ไม่เยอะ <laughs> ไม่เยอะ
ไม่เยอะ แค่นี้พอ
แค่นี้พอ ขอบคุณ <laughs> คุณเนี่ยเป็นคนตลกดีเนาะ
เอ่อ น่าจะเป็น เอ่อ หมู หมูนึ่งซีอิ๊วมั้ง
หมูนึ่งซีอิ๊ว
อืมใช่ใช่แต่ว่า
หมูนึ่งซีอิ๊ว
เนื้อมันจะขาวๆเหมือนไก่ นะ อืม คุณ ขอบคุณนะ ที่ช่วยเก็บเสื้อผ้าให้ผมอะ
<laughs> ไม่เป็นไรคุณ เรื่องเล็กน้อย คืนฉันปล่อยให้เสื้อผ้าคุณเปียกฝนเนี่ย คุณไม่มีเสื้อผ้าใส่แน่
เดี๋ยวก่อนนะ คุณรู้ได้ไงว่าผมจะไม่มีเสื้อผ้าใส่ อย่าบอกนะว่าคุณแอบเข้าห้องผมอะ
เปล่า ฉันไม่ได้แอบเข้าห้องคุณนะ คือวันเนี้ยมันเป็นวันหยุดฉัน ฉันเลยทำความสะอาดบ้าน ฉันก็เลยเข้าไปทำความสะอาดห้องคุณด้วย
คุณคุณทำความสะอาดห้องให้ผม <laughs> เออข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 อบคุณนะ <laughs> อืมเออคุณ จริงๆแล้วผมว่าเราเช่าบ้านอยู่ด้วยกันแบบนี้ก็ดีนะคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย แถมมีเพื่อนบ้านน่ารักอย่างคุณ <laughs> เนี่ยบ้าบ้านเนี่ยเราก็ช่วยกันดูแลช่วยกันทำความสะอาด ส่วนอาหารการกินเนี่ยเราเราเราก็ซื้อมากินด้วยกัน <laughs> มีความสุขดีออก <laughs> ผมว่าคุณไม่ต้องย้ายไปไหนแล้ว อยู่อยู่ด้วยกันแบบนี้แหละนะ
<laughs> คุณแต่แต่ฉันเป็นผู้หญิงนะ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ฉันรู้จะทำยังไง แล้วผู้หญิงกับผู้ชาย มาอยู่บ้านด้วยกันสองต่อสอง มันดูไม่ดีอะคุณ
คุณมีแฟนไหม
ไม่มีอ่ะ
เออดีอ่ะคุณไม่มีแฟนผมก็ไม่มีแฟนงั้นเราก็มาเป็นแฟนกันดิคุณเป็นแฟนกันดิอยู่บ้านเดียวกันได้ไม่เป็นไรไม่ผิดพ่อแม่คุณไม่ว่าหรอก
บ้าคุณ เราอะเพิ่งรู้จักกันแค่ไม่กี่วันเองนะ
อ้าวโถคุณ คนจะเป็นแฟนกันเนี่ยคนจะคบกันมันไม่ต้องใช้เวลาหรอกคุณมันใช้ความเข้าใจแล้วก็ใช้ความสบายใจ แล้วผมว่านะอีกอย่างหนึ่งเราสองคนก็เข้ากันได้ดีด้วย
อืม ก็จริงอย่างที่คุณพูดแฮะ งั้น เรามาลองคบกันดูก็ได้
จริงนะคุณ
<laughs>
แปลกๆดีนะ <laughs> เดี๋ยวคืนนี้เก็บของห้องคุณมาไว้ห้องผมเลยนะ
มัน ไม่แปลกไปหรอ
ถ้ามัน มันแปลกก็เดี๋ยวผมเก็บของห้องผมไปไว้ห้องคุณก็ได้
<laughs> แปลกเหมือนกัน
อะไรอ ใจนะ อ่าชาวบ้านแต่ว่า ได้มี
ความรัก ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากคำว่าพร้อม แค่เริ่มจากความเข้าใจ ก็ไปได้ไกลกว่าที่คิด
ของที่ได้วันนี้ถูกใจเจนที่สุดเลยค่ะ
แม่ครับ นี่ แม่เข้ามาทำอะไรที่ห้องผมอะครับ
ก็วันนี้อากาศมันดีแดดจัดขนาดเนี้ยแม่ก็เลยเอาผ้าปูที่นอนกับผ้าห่มอะมาซักตาก ช่วงบ่ายนี้ก็เลยแวะมาพักผ่อนที่ห้องของแกหน่อยอะ
แม่ แม่จะพักเนี่ย ให้พักผ่อนตรงโซฟาที่ห้องรับแขกก็ได้นี่ครับ แม่เข้ามาในห้องพวกเราแบบเนี้ย มันไม่เหมาะสมนะครับแม่
มันจะไม่เหมาะสมยังไงฮะเมื่อตอนเด็กๆแกก็นอนกับแม่ แถมยังนอนซบอกฉันด้วยซ้ำ
แต่แม่ก็ไม่ควรที่จะตัดเล็บบนเตียงไหมครับแม่
ก็แค่ตัดเล็บอะไม่เห็นจะเป็นไรเลย เดี๋ยวฉันตัดเสร็จน่ะฉันก็ปัดทิ้งเองแหละ อย่าทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่ได้ไหม น่ารำคาญ เฮ้ย
เจนหาอะไรอ่ะ
ก็ชุดชั้นในที่ฉันเพิ่งซื้อมาวันก่อนไงคะ ฉันเพิ่งใส่แค่ครั้งเดียวเอง แล้วฉันก็มาตากไว้ตรงเนี้ยค่ะ พอมาหาก็หาไม่เจอแล้วอะ
ชุดชั้นในอะเหรอ
ชุดชั้นในเหรอ ใช้ตัวนี้หรือเปล่า
แม่คะ แม่เอาชุดชั้นในหนูมาใส่แบบนี้ได้ไงคะ
นั่นน่ะสิแม่
ก็ชุดชั้นในแม่มันเก่าอ่ะแถมยังใส่ไม่สบายอีกอ่ะแม่ก็เลยเอามาลองใส่ดู
แม่ ชุดชั้นในเป็นของส่วนตัวนะคะ ไม่ใช่ของใช้ร่วมกันได้ ถ้าชุดชั้นในแม่เก่าใส่แล้วไม่สบาย ทำไมแม่ไม่หาซื้อใหม่ล่ะคะ
ก็เราเป็นผู้หญิงด้วยกัน ถ้ามันใส่ด้วยกันได้ก็ใส่ ไม่จะเป็นไรปะฮะ แต่ถ้าเธอไม่พอใจอะนะเดี๋ยวฉันจะถอดคืนให้ก็ได้
ไม่ต้องแล้วค่ะ แม่เก็บไว้ใส่เถอะค่ะ หนูไม่เอาแล้ว
นี่แก
แม่ครับ ต่อไปเนี่ย ของใช้ส่วนตัวของเจนเนี่ย แม่จะไปหยิบจับมาใช้อีกนะครับแม่
แกก็อีกคน ไม่ต้องมาพูดมากเลย แค่ชุดชั้นในตัวเดียวเนี่ยนะจะอะไรกันนักกันหนาฮะ โอ้ย น่ารำคาญ นี่เจน ถุงเท้าบ้านเราก็มีตั้งเยอะ แล้วเธอสั่งมาทำไมอีกตั้งเยอะแยะเนี่ยฮะ มันสิ้นเปลืองอ่ะรู้ไหม
แม่คะ นี่แม่ถือวิสาสะอะไรมาแกะกล่องพัสดุหนูคะ
โอ๊ยทำดีไม่ได้ดีก็วันนี้แหละ ก็ฉันเห็นนะของมันอยู่หน้าบ้านฉันก็เลยเข้ามาในบ้านให้ แล้วนี่อะไร เธออย่ามาว่าฉันว่ามีมารยาทที่ไปแกะของของเธอดู
แม่ช่วยหนูเอาของเข้ามาในบ้าน มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่แม่ก็ไม่ควรมาแกะกล่องพัสดุหนูแบบนี้ แม่เข้ามาวางไว้ในบ้านก็พอแล้วค่ะ
ก็แค่ถุงเท้าไม่กี่คู่ฉันเปิดดูนิดดูหน่อยมันจะเป็นไรปะ มันจะไปเสียหายตรงไหนไม่ทราบ และฉันเองอ่ะก็ไม่ได้ทำให้ถุงเท้าของเธอเสียหายนี่
แม่ครับ ไม่ว่าข้างในมันจะเป็นอะไรแม่ก็ไม่ควรที่จะไปเกะกล่องดูนะครับเพราะนั่นมันเป็นของส่วนตัวของเจน ผมเคยบอกแม่แล้วไม่ใช่หรือครับ ว่าให้เคารพความเป็นส่วนตัวของเจนด้วย
แกหยุดพูดไปเลยปะ เมียแกก็มีลูกมีผัวแล้ว นี่เธอ เธอยังคิดว่าตัวเธอเป็นคุณหนูหรือไง จึงยังอยากจะมีความเป็นส่วนตัวอีก
แม่ครับ
พอเถอะค่ะ ที่แม่คุณพูด มันก็ไม่ผิดหรอกค่ะ
ที่รัก นี่คุณ
ในเมื่อแม่คุณยังไม่เข้าใจคำว่าความเป็นส่วนตัว เดี๋ยวฉันจะทำให้แม่คุณเข้าใจเองค่ะ
เดี๋ยวน่าเที่ยวเนาะ
เจน นี่เธอทำอะไรของเธอฮะเธอเอาเสื้อผ้าฉันกับชุดชั้นในฉันน่ะไปตากหน้าบ้านทำไม เนี่ยรถผ่านไปผ่านมาเธอรู้ไหมว่าฉันอายแค่ไหนตอนที่ฉันไปเก็บผ้าเข้ามาในบ้านเนี่ยคนมองฉันเต็มเลย
ก็แค่ตากชุดชั้นใน มันจะเป็นอะไรไปคะแม่
แค่ชุดชั้นในนั่นเหรอ มันเป็นของใช้ส่วนตัวนะจะไม่เป็นไรได้ยังไง เธอควรเคารพความเป็นส่วนตัวของฉันด้วยสิ
แม่คะ แม่แก่จนเป็นย่าคนแล้วนะคะ แม่ยังอยากได้ความเป็นส่วนตัวอยู่เหรอคะ
นั่นสิแม่
นี่แก ลองใช้ครีมอาบน้ำนี่ดูสิใช้ดีและหอมมากเลยนะ
โอเค
แม่ออกไปก่อนสิมานี่
นี่แกลากฉันออกมาทำไมฮะฉันยังล้างมือไม่เสร็จเลย
แล้วถ้าแม่กำลังอาบน้ำอยู่แล้วมีคนยืนดูแม่ไม่รู้สึกแปลกๆบ้างเหรอคะ
นี่แก
แก ครีมอาบน้ำเนี้ยใช้ดีแล้วก็หอมสดชื่นมากเลยอะ
ฉันซื้อมาตั้งหลายขวด ขวดนี้แกเอากลับไปได้เลยนะ
งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ ขอบใจนะแก
จ้ะ
ฉันกลับก่อนนะ
เอ๊ะนี่เป็นของของฉันนี่ นี่แกทำอะไรของแกฮะ แล้วเมื่อกี้ก็ลากฉันออกมาจากห้องน้ำแล้วยังจะเอาของของฉันให้คนอื่นไปอีก นี่มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
พวกเราก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน แบ่งๆกันใช้จะเป็นอะไรไปคะแม่ คิดซะว่า แม่ใช้ห้องน้ำสาธารณะอยู่ก็ได้ค่ะ แม่จะได้ไม่หัวเสีย จะว่าไป หนูก็แค่เอาครีมอาบน้ำให้เพื่อนไปแค่นี้เองนะคะ ทำไมแม่ต้องเอะอะโวยวายทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้
ฉันรู้ ที่แกไม่เคารพความเป็นส่วนตัวของฉันน่ะ ที่แกทำทุกวันนี้ เพราะแกประชดประชันต้องการเอาคืนฉันใช่ไหม นี่จิตใจของแกมันทำด้วยอะไร ถึงได้ใจร้ายใจดำขนาดนี้ฮะ
แม่คะ หนูเข้าใจแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าแม่ไม่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ เพียงแต่ว่า แม่แค่ไม่อยากให้หนูมีความเป็นส่วนตัว ไม่เคารพในความเป็นส่วนตัวของหนู แม่คะ คนเราอยู่ด้วยกัน ไม่ควรไปก้าวก่ายความเป็นส่วนตัวของกันและกันนะคะ การที่แม่เป็นคนปากไว พูดไว พูดโดยไม่คิดอะไร มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราแย่ลงนะคะแม่ ปัญหาแม่ผัวกับลูกสะใภ้จะไม่เกิดขึ้น หากเรารู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ต่อจากนี้ไป แม่ทำกับหนูแบบไหน หนูก็จะทำแบบนั้นกับแม่ค่ะ หนูจะดีหรือร้าย มันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่แม่ทำกับหนูนะคะ
น้อง น้อง มานี่หน่อยสิ ช้าจังเลย
ค่ะ คุณลูกค้า
ร้านเนี้ยไม่มีห้องแอร์เหรอ คือแบบอากาศมันร้อนมากเลยอะคือแบบฉันร้อนมาก
ที่ร้านไม่มีห้องแอร์ค่ะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าร้อนใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูเปิดพัดลมให้ค่ะ
เร็วๆเลย
โอเคไหมคะ
นี่เธอผมฉันพังหมดแล้วเนี่ยปล่อยให้มันเบาๆหน่อย
ขอโทษค่ะ คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
เอาส้มตำทะเลมาที่หนึ่งขอเผ็ดๆไม่เผ็ดไม่แดก แล้วก็เอาน้ำเย็นๆมาให้ฉันด้วย รีบๆไปทำสิ หิว
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
น้องคะ พี่เอาผัดซีอิ๊วที่นึงค่ะ
ได้ค่ะลูกค้า รอสักครู่นะคะ ส้มตำเผ็ดๆมาแล้วค่ะ คุณลูกค้าคะ ถังขยะอยู่ตรงนี้นะคะ
ถังขยะฉันรู้จัก แกจะบอกฉันทำไม
รบกวนคุณลูกค้าทิ้งขยะลงถังด้วยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นอ่ะมันอาจจะปลิวไปโดนลูกค้าโต๊ะอื่นได้นะคะ
เนี่ย แก ฉันจะทิ้งตรงไหนอ่ะมันก็เรื่องของฉันมันเกี่ยวอะไรกับแกฮะ แกเป็นแค่เด็กเสิร์ฟกระจอกกระจอกมีหน้าที่อะไรแกก็ไปทำสิ
คุณลูกค้า
อุ๊ย น้ำหกอ่ะ ช่วยเช็ดให้หน่อยสิ
คุณลูกค้าคะ เดี๋ยวหนูเช็ดเองค่ะ คุณลูกค้าคะ ถังขยะอยู่ตรงนี้นะคะ
อุ๊ย ฉันโยนไม่ลงถังขยะ เธอช่วยเก็บไว้หน่อยสิ
นี่คุณ คุณโยนทิชชู่มาโดนโต๊ะฉัน
แกมีมือ แกก็หยิบไปทิ้งเองสิจะบอกฉันทำไม
นี่ ทำไมพูดจาแบบนี้ฮะ โยนทิชชู่มาโดนโต๊ะฉัน ไม่ขอโทษยังไม่พอ แถมยังรังแกเด็กเสิร์ฟอีก คนอะไรไร้ยางอายจริงๆ
แน่แก แกกล้ามาด่าฉันเหรอแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครอ่ะ
นี่ ตัวแกเองยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ยังมาถามคนอื่นอีก แล้วคนอื่นจะรู้ได้ยังไง จะบอกอะไรให้นะ ว่าคนอย่างฉันเนี่ยไม่กลัวคนอย่างเธอหรอก ทำไม จะโทรไปฟ้องผู้ชายเหรอ เชิญเลย นี่ ดูสภาพตัวเองด้วยนะ ว่านิสัยแบบเธอเนี่ย ไม่มีผู้ชายคนไหน เอาขยะสังคมอย่างเธอมาเป็นแฟนหรอก แล้วก็รีบไสหัวออกจากร้านไปเลยนะ คนอื่นเนี่ยเขาจะมานั่งกินข้าวต่อ
คุณลูกค้าคะ จ่ายค่าอาหารด้วยค่ะ
ฉันฝากไว้ก่อนนะพวกแก
คุณลูกค้าคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ